เอา เอาอันนี้เอาเด้อพอเอาเด้อแม่ประก่อนลักไปก่อนลักไปตางหมู่บ่คือเขาก่อนลักไปตางหมู่บ่คือเขาก่อนลักเฮาตางเขาก็ดึงได้ก่อนลักไปไปดึกมามันต่างก่อนลักไปดึกมาจังต่างก็จันขึ้นหน้าจันขึ้นหน้าจันขึ้นหน้าไปลำซาแต่วินเดือดเด้อพอทอได้แห้งแห้งแห้งกินละเป็นเกินเสียงแข็งเสียงละเด้อแม่เราว่าปานเด็กไฟเด็กไฟอะไรคนละโดนห่างตั้งหางทางตาดึกมามันคิวดับหนังเด้อแม่หันติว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 ปะติวเขาเราก็ด้วยละก็ดินจอยจอยลงไฟไว้คอเย็นช่วยจะไปลงถอยย้อยคอเกิดนั่นนอกระแม่นสมควรสมควรควรลงเสียงต่ำทักบอกเขาขึ้นตะวิวแล้วตีรับทวีขึ้นหน้าไปลำซาแต่โดน หมอลำเกสรอย่ามาแต่เจ้าเป็นเบาหวาน <laughs> คอยเป็นโรคหัวใจ <laughs> โอ้ยเห็นบ่เราหมักมือกองนั่นได้แล้วรักมันขาเคียงหมุนอีหลีบัดเนี่ย โอ้ยขอบคุณ โอ้ยบ่บาปดอกพ่อ เออรักเมียมามาให้หมอลำบ่บาปดอก กันรักไปเห็นแนวอื่นบาปอยู่ <laughs> เออมาฝากไปกับหมอลำนี่ล่ะ อ่าทางคุณทางหลังนะผู้หนึ่งเออได้บ่ล่ะ ปูกันบ่เอา ผู้ใดอีกเนาะบัดนี้ทางล่างเออโชเฟอร์ โอ้ขอบคุณครับได้ได้ได้ไปละเอาไปไปลาไปเอาอีกรอบสองก็ได้ดอกเป็นพ่อมาดอก ขอบคุณครับเอาติได้แล้วสิ
อ่ะครู่เกม แม่หูแล้วว่าสิมอบเพลงนี้ยังให้อาจารย์เพิ่น เดี๋ยวสิมอบให้เด้อพี่เด้อผัวเขาคือเป้าหมายนั่น
นี่อันใดอีกล่ะ ติดนี่ดนตรีโอ้ขอบคุณครับอาทิซอยเด็ก
พ่อจ๋า อันแรกขอถามจักหน่อยเนี่ย อันตอนนี้อีกอีกยี่สิบนาทีบ่ายสองเนาะตอนนั้นบ่ายเศร้าบ่ายสองติ เดี๋ยวอันว่าที่ถามว่าถ้าเตียลูกเต้าเรียนเกินเวลานี่สิหักเงินบ่สิ ติ มาจำก่อนแม่เกินเกินเวลาแม่นบ่ เฮ้ยขอบคุณแม่จ๋าเด้อ สิพาเอาผัวไปเผา เจ็บ
เอาบ่ได้ติ เอามาอีกละให้ยังบ่นั่นยางมานั่นสิจับติ๊บบ่นั่น ติ คันติ๊บสิได้เทียเดียวสะดอกสิได้เจ้า โอ้ยมาแม่สิขอบ่ได้แม่เพิ่นขอเพลงเนี่ยพะนันมาแม่ โอเคเด้งดึงอีกเทื่อนึง
สมาถึงใจแต่ขอเพียงเด้งดึงนะแม่พ่อนะ ก็แม่นบ่เบิ่งหน้าไม่ใช่แหล่เด้อปลายฟ้าเด้อ
ไอ้ว่าจังสั่นติ อ่ะอ่ะเจ้าลงจะน้อยไม่เปลี่ยนจังสิได้ยี่สิบนาทีติเพิ่นว่าหลายนาทีอยู่ติอ่ะเจ้าจักน้อย